อย่างเช่นวันนั้นพี่จำได้เลยมันเป็นวันแรกของมหาวิทยาลัยที่มหาวิทยาลัยพี่เปิดพี่ก็แบบเดินลงมาจากหอเลย ทีนี้พี่ก็ต้องรู้ว่าโอเค พี่ต้องขึ้นรถบัส แล้วก็เพื่อไปลงที่คณะพี่ พี่ก็ขึ้นรถบัสปกติแบบงูงูปลาปลาเนาะวันแรกของมหาวิทยาลัย ก็ขึ้นไปยังไม่เห็นว่าเขาทำอะไร แต่พอมีคนกดสถานีที่หนึ่งสิ่งที่พี่เห็นปุ๊บเลยคือมีคนลงจากรถเนาะ bus driver เนาะเขาจะพูดว่า have a good day ทีนี้นักเรียนที่กำลังจะลงจากรถบัสเนี่ยเขาก็หันตอบไปกลับว่า oh thank you you too อย่างนี้พี่ก็แบบ เอ๊ะ มันคืออะไร <laughs> ยังไม่จบสถานีที่สองยังไม่ถึงของพี่เนาะ ก็มีคนทำแบบเนี้ย have a good day oh you too thank you you too พี่ก็เลยพอถึงตาพี่เนาะ พี่ก็แบบ อ่ะ มัน มันถึงตาฉันแล้ว ฉันต้องพูดแล้ว พอ bus driver พูดมาเนาะ พี่ก็บอกว่า oh have a have a good day thank you you too มันก็คือแบบเป็นปกติมาก แล้วจริงๆ ไม่ใช่แค่กับ bus driver นะ พอพี่ลงไปเนี่ย ไปเรียนหนังสือเนาะ พอเลิกคาบเนาะ คุณครูก็บอกว่า have a good day have a good weekend ขอให้เป็นสุดสัปดาห์ที่ดีนะ พอพี่ลงไปกินข้าวลงไป canteen เนาะ พี่ก็เลือกนู่นนี่นั่น ทีนี้เนี่ยเขาก็ยื่นข้าวมาให้พี่ พี่ก็บอก oh thank you เขาบอก have a good one ตอนแรกพี่ก็ยังไม่เข้าใจว่า have a good one คืออะไร one ในที่นี้เขาแปลจาก day หรือเปล่า